นั่นแหละ ยังไงต้องได้ถ่ายเดี๋ยวเข้ามุมนี้ โอเค เดี๋ยวเข้าไปใกล้ คันนี้สวยนะ เนียด้วย ทำมาใหม่นะเนี่ยคันนี้ทำมาใหม่ คือ เรารู้จักกับเจ้าของนะเราถึงกล้าเดินเข้ามาถ่ายใกล้ <laughs> เพราะเรารู้ว่าเจ้าของคงไม่ว่าเรา <laughs> นี่แหละป้าติก รถเมืองโคราช คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องกล่อง เกียร์รอ ไอคนเนี้ยผมเคยถ่ายรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแบบกว้างๆเขาเก็บสีมาใหม่ด้วย คันนี้ เก็บสีมาใหม่ เหมือนลูกชายแกขับไหม เดี๋ยวคันยูโรก้าเราค่อยมาดู เรามาดูคันนี้ก่อน แล้วเราถ่ายภายนอก โอ้โหกระทะมีเนียมโลด้วย ดูสิ เล่นลงเล่นลายเล่นสติกเกอร์ สวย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  ไม่ใช่ลูกชายแกขับ อ๋อนี่ไงนี่ไงป๋าติ๊กแกอยู่นี่ไง แกน่าจะคุยโทรศัพท์อยู่อ๋อคันนี้แกขับเองเลย ดู แหมแน่นอนรอ ดูดิ เดี๋ยวเราขออนุญาตแกแม่แกคุยแกน่าจะคุยโทรศัพท์อยู่ สวยงามมาก สติกเกอร์โอ้โหลายก็จัดเต็มดูสิครับ โอ้ ไฟ 1 2 3 3แถวบวกกับลำโพงอีก3แถว ชั้นล่างชั้นกลางชั้นบน คันนี้อยู่โล6ไหม ถ่ายไปเรื่อยนะครับผม เห็นอะไรก็พูดอะถ่ายไปพูดไป เป็นนี้เป็น Scania Scania ทั้งคันเลย สีสวยมาก เป็นท้ายยูโรมาแล้วก็ตัดสติกเกอร์ลง สวยดูดุมล้อ แกเก็บมาใหม่เนี่ย เก็บดุมมาใหม่ เป็นโลละแม็กโล นี่ครับ สวยงาม เอาแค่ภายนอกพอ สวยอยู่แล้วคันนี้ นี่เขาบอกว่าอะไรนะ Scania 124 EB 420 สติกเกอร์เขาบอก <laughs> สติกเกอร์เขาบอก สวยงามมากปะเดี๋ยวเราไปดู คัน ป้าติ๊กแกขับคันนี้ตัดมาใหม่เป็นยูโร9จากอู่เมอร์ดนบัส ย้อนแสงหน่อยเดี๋ยวไปไฟนี้กัน คันนี้เป็น113เครื่อง113คอยร้อนใหญ่ละ แอร์น่าจะ6สูบเย็นละ นะครับ รถจอดอยู่ โคราช ใส่ฝาครอบ Scania แม็กโลเรียบร้อย นี่ โอ้สวยตรงนี้เนี่ยผมชอบตรงนี้นะ นี่ มีสติกเกอร์ด้วย วันนี้เราพูดคุยนะไม่เชิงแบบรีวิวภายในภายนอกแบบเต็มลำอะไรยังไง แต่จริงๆมันก็น่ารีวิวนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ป้าติ๊กแกก่อนป้าติ๊กแกมาเองใช่ไหม โอ้ ป้าติ๊ก สวัสดีครับ อาร์มเองนะ จำกันได้นี่ ป้าติ๊กแกมาเองเลย
ลูกชาย
ฮะ
ไปของบ้าน
อันนั้นลูกชายเขาใช่ไหม โอ้โหผมก็ว่าผมนึกว่าลูกชายขับคันนั้นเอาไปอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวถ่ายคันนี้ด้วยมากัน3 คันเหรอครับ3 คันดู เราไม่ได้ไปถ่ายมุมนู้นเนาะแสดงว่าคันนี้มาทีหลัง อ๋อจะจอดเติมน้ำมันอยู่ ดูลำโพงสิ โอ้โห แน่นอนมากนี่คือเบิ้ลขึ้นนะมันเป็นเนิน มันเป็นเนินโอ้ เดี๋ยวเรามาถ่ายกับคันนี้เดี๋ยวเรามาคันนี้กัน นะครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องอาร์มบัสซิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถ ป้าติ๊กรถบัสเมืองโคราช ถ้าท่านใดชมแล้วสนใจเหมาก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันแล้วก็โทรสอบถามราคารถจอดอยู่ที่โคราชนะ ใช้บริการได้บ้านนี้3บัส จัดเต็ม จัดเต็มอยู่ละ
สมมติ5 บาทสมมติ5 บาทมาแค่สามนี่
มาแค่3มี5คัน มี5บัส ไม่อั้นอบตอบจ รับได้หมด ไม่ว่าจะเป็น 200-300 คนนะ ฝากทีมงานป๋าติ๊กไปด้วย โทรสอบถามกันได้เลยอ่ะไปเดี๋ยวเราชมภายในก่อนชั้นล่างนะ เราดูซิว่าเวลาเราเหมารถเนี่ยเราอยากจะ ชอบรถสไตล์ไหนแบบไหนนี่เลย เรามาชมตั้งแต่ชั้นล่าง อู้ภายในนี่กว้าง ดูละ สูง170นี่สบายๆเลยเดี๋ยวผมถอดรองเท้าก่อน อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ใส่ขึ้นได้ <laughs> ใส่ขึ้น ตรงนี้เดินเข้ามาอันดับแรกเราก็จะเจอที่วางน้ำแข็ง โซนนี้จะเป็นกระติกน้ำร้อนชามส่งทางกาแฟห้องน้ำนะครับเราไปกันแบบเร็วๆหน่อยเพราะว่า มันก็ คล้ายๆกับรถบัสทั่วไปชั้นล่างชั้นบนนะครับโซนนี้ก็จะเป็น ห้องทำกิจกรรมคิดเลขกันเนาะมีคาราโอเกะ ร้องเพลงได้ ผ้าม่านใหม่นะครับ ฝ้าเพดาน ทุกอย่างใหม่ใหม่หมดเลยพอรถคันนี้ทำมาใหม่ยังเพิ่งหลังโควิดมั้ง เนี่ยครับ ห้องน้ำ เดี๋ยวเราดู นี่ห้องน้ำก็ใหม่ คือรถเพิ่งทำมาช่วงโควิดรอบสุดท้ายมั้ง รอบที่2อ่ะก็เราก็จอด ก็เพิ่งจะได้มาวิ่งงานอย่างที่ทุกท่านเห็นเอา อันนี้มีของลูกค้าพอดีเรามาสวนนงนุชเรามาเจอแล้วก็มาขอรีวิว ถ้ามองจากชั้นล่างเนี่ยจาก หน้าไปหลังเนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นโต๊ะ ก็นั่งได้ นะครับมีแอร์อันนี้จะเป็นแอร์ของแบบ สมมติว่าเราจอดที่นอนที่โรงแรมเราไม่มีที่พักแล้วก็เปิดแอร์รถนี่แหละนอนนะครับ จะมีแอร์มีแสงสีจัดเต็มแสงสี สนุกเฮฮาสำหรับสายปาร์ตี้ต้อง ปาร์ตี้โคราชนี่แหละ ข้างล่างเนี่ยน่าจะนั่งได้อยู่ประมาณ ผมดูแล้วน่าจะ15คนก็น่าจะสบายๆเหลือๆเลยอ่ะเพราะมีโซฟาตรงนี้ด้วย นะครับ อะคริลิกนี่จัดเต็มหมดเลย อะคริลิกนี่จัดเต็มหมดเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันนะครับ ชั้นบนเราก็จะเดินขึ้นบันได จะวนขวาขึ้นมาเนาะ วนขวา วนขวา เดี๋ยวเราไปด้านหลังกันก่อนนะครับ ส่วนโซนด้านหลัง โอ้ก็จะมีโซฟา มีโซฟาให้อีกหนึ่งตัว แสงสี ซาวหลัง แสงสีจัดเต็มเลยนะครับ ผ้าม่านใหม่ใหม่หมดเลยโอ้โห คือกลิ่นใหม่ยังอยู่เลย <laughs> ผมหายใจอยู่นี่กลิ่นยังใหม่อยู่เลยอ่ะ นะครับ นี่คือโซนจากด้านหลังไปด้านหน้า โอ้ใหม่จริงใหม่จริง อันนี้ก็เบาะใหม่หุ้มใหม่หมดแล้วนะครับเบาะหุ้มใหม่ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้มีนะครับมีที่ชาร์จแบตทุกที่นั่งมีทุกที่นั่งเลย อันนี้ก็ช่องแอร์ปรับช่องแอร์ได้ นะครับ คือสมัยก่อนเรา ก่อนหน้านี้เราก็คาดหวังทุกบ้านแหละทำรถมาเพื่อที่จะได้มาวิ่งงานบริการลูกค้าให้รถเราได้ใหม่ บริการลูกค้า ให้ดี แต่ว่าอย่างว่าแหละว่ามาพอมาโควิดรถทุกบ้านก็ต้องจอด นะครับรวมทั้งผมด้วย ช่วงนี้ก็จะเพิ่งได้หายใจหายคอกันนิดนึงขึ้นมาหน่อย นะครับเห็นไหมครับหิ้งอย่างที่บอกหิ้งก็คือเป็นหิ้งรุ่นใหม่ละก็คือ ไว้เก็บผ้าห่มหรือเก็บของเล็กๆน้อยๆไม่เชิงกับหิ้งสมัยก่อนที่เก็บปงเก็บเป้เก็บกระเป๋าที่มันเป็นหิ้งใหญ่ๆนะครับ คือเราทำอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้มันมีพื้นที่ในการ1เต้น2อะไรอะเพื่อความสวยงาม เป็นการพัฒนานะครับจากรุ่นเก่ามารุ่นใหม่เป็นการพัฒนา นี่คือเราถ่ายจาก ล่างขึ้นไปมองข้างบน จะสวยมาก นะครับ จอทีวีด้านหลังจอใหญ่นะร้องคาราโอเกะนี่แจ่มเลย นะครับนี่มีไฟลูกตุ้มหมุนคือไฟเทคแสงสีจัดเต็มอยู่แล้ว ตอนนี้เราเดินไปด้านหน้านะครับ สวยสวยงามมากสวยงามมาก บริเวณหุ้มผ้าหนังนี่ก็คือ ใหม่หมดเลย นี่กัดอะคริลิก ป้ายไฟพื้นยางใหม่พื้นตรงนี้ก็ใหม่คือมั่นใจได้เลยว่ารถใหม่ชัวร์ปรับปรุงมาเพื่อลูกค้า นะครับปรับปรุงมาเพื่อลูกค้า คือรถวิ่งงานอยู่นะครับ ผ้าม่านของอาจจะยังไม่ได้เก็บอาจจะยังไม่ได้ปรับเพราะว่ารถวิ่งมาปุ๊บส่งลูกค้าผมก็มารีวิวเลยเพราะว่าได้มีโอกาสมาเจอกันพอดี นะครับ ถ้าเราเดินมาจากด้านหลังปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นทางลงชั้นล่างเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ภายใน เครื่องเสียงอะไรดีอยู่แล้วเพราะว่า คือป๋าแกจัดเต็มอะนะครับ นี่ของลูกค้านะครับเราก็จะไม่ถ่ายให้มันแบบนั่นมากมาย เดินลงมาตรงนี้ยังมาเจอลำโพงคู่หนึ่ง สองคู่นู่นน่ะดูสิสี่ดอก มีตุ๊กตาหน้ารถอีกต่างหากนี่ ดู โอ้ ดูสิมิกอะ คุณคิดดูว่าเครื่องเสียงเขาจะขนาดไหนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณดูช่อง mix คือช่อง mix มันแบบ ไมค์กี่ตัวใช่ไหม mix ใหญ่มาก mix ของรถผมยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย แล้วก็มีโน้ตบุ๊กเปิด YouTube คาราโอเกะเนาะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ไปชมในช่องแล้วก็ ถ้าสอบถามเรื่องราคาเหมาสถานที่ก็ โทรหาป๋าแกได้เลยแกเป็นเจ้าของตัดสินใจเองคนเดียวนะครับ ชมรถตามวิดีโอเนี่ยผมยืนยันยังไงรถใหม่อยู่แล้ว บ้านนี้มีอยู่5 คันไป ดีๆใหม่ยันผ้าเนี่ยใหม่หมดเลยคืออย่างว่ารถทำมาช่วงก่อนโควิดจะเข้าแล้วก็จอดยาวนะ นี่มีค่ายวิชาการนี่มากับลูกค้า นอกจากว่าชุดในจะจัดเต็มแล้วชุดนอกก็ยังไม่น้อยหน้าใครนะ <laughs> เหมารถบัสได้รถแห่ นะเหมารถบัสได้รถแห่ นี่ ทรงก็ทรงใหม่แล้วนะ เขาเรียกอะไรยูโร9เนาะ อู่โมเดิร์นบัสเขาจัดให้ อู่โมเดิร์นบัส นี่ สวยงามมาก ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูท้ายกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูข้างหน้าสีใหม่มากผมยืนยันสีใหม่จริงๆคือรถเพิ่งทำมา ดูสิ ท้ายใหม่เลยใหม่หมดเลย นะครับ